จากดราม่าบนโซเชียลครับกรณีของนักร้องสาวกระต่าย พรรณนิภาและครูไพบูลย์ครับซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาพูดเปิดใจและยอมรับว่ามีลูกด้วยกันจริงและชี้แจงถึงอดีตภรรยาที่ได้เลิกรากันไปก่อนแล้วแต่ทั้งคู่ครับก็ไม่วายถูกชาวเน็ตเนี่ยตามมาต่อว่าด่าทอเสียเสียหายหายไม่หยุดสักทีล่าสุดครับครูไพบูลย์ก็ได้โพสต์ภาพลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับเป็นภาพตัวเองกับทนายสองคนพร้อมข้อความว่าขอบพระคุณทนายพจน์และทนายโจ้มากๆนะครับด้านนักร้องสาวครับอย่างกระต่าย พรรณนิภาก็ได้แชร์โพสต์ภาพครูไพบูลย์พร้อมทนายกับแคปชั่นว่าไว้เจอกันนะคะเรียกได้ว่างานนี้ครับไม่ขอทนแล้วเตรียมเอาคืนเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ